โสดอยากจะมาโปรโมทมีบ้างไหมคนโสดที่ทำให้หายโศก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  โสดโสดโสดไออยากจะมาโปรโมทมีบ้างไหมคนโสดที่ทำให้หายโศกไอต้องขอโทษหากทำให้เธอโกรธ อย่าได้โกรธเลยนะ ไอเป็นบ่าวมาก็ดน เท่าย้อนเกิดดนไรคนเคียงคู่กายได้มาพบน้อง หัวใจเกือบวายจึงแม่นงามหลายเป็นแฟนไอได้บ่น้องโสด
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปสกุลสกุลมาพบกับผมอีกคลิปหนึ่งบ่าวโอ๋อินดี้ครับพ่อแม่พี่น้องอ่ะมือนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องได้โอกาสอีกโอกาสหนึ่งแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเป็นเหตุการณ์จริง เรื่องราวจริง ๆ เกี่ยวกับลูกสาวผมครับพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องผมเคยได้ทำ และอัพลง YouTube ไปให้ดูครั้งหนึ่งแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันเกิด มันเกิดอาการแบบสดๆร้อนๆกับลูกสาวผมเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ลมพิษครับพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งสูตรนี้ได้ผลดีแฮงครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผมขออนุญาตบ่ถ่ายหน้าลูกสาวให้เบิ่งเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันขึ้นเต็มหน้าเลยครับพ่อแม่พี่น้องผื่นกำลังคันเลยครับตอนนี้พอดีผมสังเกตเห็นก่อนครับพ่อแม่พี่น้องเพราะลูกสาวผมสิเป็นดุแฮงครับพ่อแม่พี่น้อง ผมเคยลงคลิป เทื่อก่อนไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้องก็แค่สองชั่วโมงเองยุบทันตาเห็นเลยครับพ่อแม่พี่น้องสูตรนี้ให้พ่อแม่พี่น้องจำให้ดีๆด้วยครับได้ผลดีแฮงครับพ่อแม่พี่น้องผมเลยอยากแนะนำต่อ เราใช้แค่ผักอีเลิศบ้านเฮาหรือใบชะพลูนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้องไปผสมคันว่ามีเหล้าขาวก็ผสมกับเหล้าขาวคันว่ามีน้ำซาวข้าวเฮาก็ผสมน้ำซาวข้าวสักสามป่องเด้อครับพ่อแม่พี่น้องสักหม้อหนึ่งเด้อแล้วก็เอาไปอาบเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีทำกันเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งโตลูกสาวผมก่อนครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งแต่ขออนุญาตถ่ายแค่ครึ่งโตเด้อครับเด้อเดี๋ยว YouTube เขาจะแบนเอาเพราะว่าเขาคุ้มครองเด็กและเยาวชนไม่ให้ถ่ายเห็นหน้านั่นเองครับพ่อแม่พี่น้องอาจสิถ่ายตอนอาบให้เห็นนิดนึงครับพ่อแม่พี่น้องคันมีเสียงร้องผมก็สิตัด คลิปเป็นแบบเสียงใบใส่ดนตรีแทนเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อเพราะว่าลูกสาวผมยามอาบน้ำ เขามักเสียห้องให้ครับพ่อแม่พี่น้องผมอาจจะตัดคลิปแล้วก็ใส่เสียงดนตรีแทนครับอาจจะใส่เสียงเพลงแทนจนอาบแล้วเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่า YouTube เขาคุ้มครองเยาวชนและเด็กครับพ่อแม่พี่น้องเขา สิแบนเอาพูดง่ายๆว่าคลิปผมจะติดเหลืองแล้วมันจะเปิดสร้างรายได้ไม่ได้นั่นเองครับพ่อแม่พี่น้องอ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีทำกันเลยก่อนอื่นเดี๋ยวจะไปเบิ่งลูกสาวก่อนเลยครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจะไปเก็บใบผักอีเลิศกันเนาะไปเลยครับนี่คืออาการจริงเด้อครับพ่อแม่พี่น้องกำลังเลยครับเทื่อก่อนนี่เกิดหอดนงหอดหน้าครับนี่อาการครับแขนเขินเริ่มเป็นหมดแล้ว หลังข้อครับข้อกำลังเป็นครับพ่อแม่พี่น้องแดงๆเลยครับพ่อแม่พี่น้องแดงของแท้เลยนี่กำลังเป็นเด้อครับพ่อแม่พี่น้องดีนะผมสังเกตเห็นก่อนยังบ่คันแต่ขึ้นหน้าแล้วครับพ่อแม่พี่น้องผมขออนุญาตบ่ถ่ายหน้าเด้อเพราะว่าเดี๋ยว YouTube สิแบนครับ YouTube คุ้มครองเยาวชนและเด็กครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเขาสิแบนคลิปผมสิบ่ผ่านคลิปผมสิติดเหลืองสิเปิดแล้วได้ไม่ได้เด้อครับพ่อแม่พี่น้องตามคงตามแขนเหลืองเป็นจุดแล้วเด้อครับ นี่ข้อครับพ่อแม่พี่น้องข้อข้อเริ่มแล้วครับ ข้อเริ่มเป็นแล้ว นี่ครับอ่ะเดี๋ยวเฮาได้เบิ่งอาการของลูกสาวผมแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเราจะไปเก็บนี่ ใบชะพูกันกำลังเป็นอันนี้เลยครับเห็นว่ากำลังเป็นสเก็ตสเก็ตกำลังเป็นตุ่มเลยครับพ่อแม่พี่น้อง เทื่อก่อนเนี่ยเป็นหนักกว่านี้นะครับจนแดงหมดตัวแล้วผมจังสังเกตเห็นครับแต่ก็ยุบในภายมือเดียวอ่ะเดี๋ยวเราไปเก็บผักอีเด็ดกันเลยครับพ่อแม่พี่น้องนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องใบชะพูนะครับนะครับเนี่ยใบชะพูครับเดี๋ยวผม มาเก็บก่อนครับใบชะพูนี่แถวเขาชะเมาเนี่ยบ่ต้องหาหยังยากครับบ่ต้องหายากครับผมมันเกิดในป่ายางเลยครับป่ายางที่ผมตัดนี่นะ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์จริงนะครับพ่อแม่พี่น้อง และมันก็ได้ผลใช้ได้ผลมากครับอ่าเดี๋ยวเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีทำว่าผมสิเฮ็ดแบบใดตอนนี้ขอเก็บใบชะพูก่อนครับพ่อแม่พี่น้องขอเก็บก่อนเด้อครับเด้อเนี่ยใบชะพูครับนอกจากต้มเป็นผักสดผักอีหยังแล้วก็เอาไปแกงหอยแกงหอยขมก็ยังแซ่บครับพ่อแม่พี่น้องสรรพคุณมันก็เหลือหลายครับพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าสิเป็นแก้ปวดแข้วครับ แก้ปวดเข่าเอาใบไปร่นไฟแล้วเอามาประคบหัวเข่าสะบ้าหลุดปวดสะบ้าปวดกระดูกครับเนี่ยเอาแค่เด็ดใบมันนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง เด็ดใบมันไปร่นไฟแล้วก็มาประคบหมองลูกสะบ้าที่ปวดๆเด้อครับเด้อสำหรับคนที่เกี่ยวกับโรคกระดูกนะนอกจากนั้นมันยังรักษาอย่างอีกหลายๆอย่างครับพ่อแม่พี่น้องอ่าเดี๋ยวผมขอเก็บก่อนแล้วจังไปอธิบายตอนที่ผมเฮ็ดเด้อครับอ่ะต้องต้องเอาไปผสมกับอะไรครับเพราะว่าคลิปเนี่ย ผมเคยลงไปให้หน้าผู้นึงเขาก็เป็นลมพิษครับเป็นมูลสวัสดิ์เป็นลมพิษคือกันครับก็หายขาดครับพ่อแม่พี่น้องและ เทื่อก่อนเนี่ยลูกสาวผมเป็นทั้งโตแดงทอดหน้าทอดหนังมันคันยิบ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  ก็หายครับพ่อแม่พี่น้องบัดนี้เป็นอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องก็เลยถือโอกาสเอาประสบการณ์จริงเอาเรื่องราวจริงๆนี่มาลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่า มันหายจริงหรือบ่ครับแต่คลิปที่แล้วมันหายแล้วครับพ่อแม่พี่น้องแค่ท่าไปแค่ ชั่วโมงสองชั่วโมงก็หายคันทันทีครับตอนนี้ลูกสาวผมกำลังเกาเลยตอนนี้กำลังเกายิบยิบยิบเริ่มมันคันมันครับ เป็นแดงทั้งโตเลยกำลังกำลังเริ่มแดงครับพ่อแม่พี่น้องผมสังเกตเห็นแล้วอ่าเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าผมเสียเอาไปเฮ็ดแบบใดครับพ่อแม่พี่น้อง อ่าพ่อแม่พี่น้องเอาสำนีพ่อเด้อครับเด้อเนี่ยได้มาส่วนหนึ่งแล้วครับใบชะพลูครับอ่าเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีทำกันเลยครับว่าสิต้องเอาไปเฮ็ดแบบใดครับต้องผสมกับอะไรครับเพราะว่ามันได้ผลจริงนะครับ มันได้ผลจริงมากเลยครับแค่ท่าไปแค่สองชั่วโมง สิหายคันแล้วก็สิยุบทันทีครับพ่อแม่พี่น้องแล้วผมแล้วพอหายคันพอมันยุบแล้วผมก็สิอัปเดตให้เบิ่งว่าอาการมันเป็นจังไดจังไดครับพ่อแม่พี่น้องเทื่อก่อนนั้นผมก็เฮ็ด คลิปลูกสาว จนอาการดีครับพ่อแม่พี่น้องจนหายขาดครับแค่มือเดียวครับพ่อแม่พี่น้องแล้วผมก็มาอัพอีกคลิปหนึ่งให้เบิ่งอ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับ หลังจากก่อนที่เฮาสิล้างใบชะพูก่อนที่เฮาสิตำอ่ะเดี๋ยวเฮาให้บ่าวเอ็ม พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงของลูกสาวผมครับ เอาน้ำซาวเข้าก่อน แช่เข้าก่อนครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ซาว
สามป๋อง
สามป๋อง ประมาณสามป๋องแล้วเศร้าเศร้าก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง เศร้าแล้วแช่ไว้พักหนึ่งเดี๋ยวเราไปตำใบชะพูก่อน วิธีทำวิธีเฮ็ดนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องสูตรนี่เลยนะ แต่คันมีเหล้าขาวด้วยครับพ่อแม่พี่น้องผสมกับเหล้าขาวสุดยอดเลยเหล้าท่าครับพ่อแม่พี่น้อง ข้าวเดียวยุบ แต่สูตรนี้ก็สุดยอดครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าผมลงไปทีนึงแล้วครับย้อนไปเบิ่งคลิปหลังเด้อบัดนี้เป็นอีกแล้วก็ถือโอกาสประสบการณ์จริง มาเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแต่มื้อนี้ผมถ่ายตัวลูกสาวอาจจะบ่ให้เห็นหน้าเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า YouTube จะแบนนะถ้าเห็นหน้าตาคนเป็นเด็ก YouTube จะแบนครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยขออนุญาตถ่ายแค่ตัวลูกสาวให้เบิ่งครับ เพราะว่า YouTube เขาสิแบนเกี่ยวกับเด็กหน่อยคุ้มครองเยาวชนและเด็กครับพ่อแม่พี่น้องอ่าซาวไว้จังซี่ก่อนแช่ไว้ก่อนบัดนี้ไปตำใบชะพูเอาใบชะพูล้างก่อนแล้วตำ บัดนี้ก็สิให้ บ่าวเอ็มครับ เด็ดใบทีละใบทีละใบใส่ครับพ่อแม่พี่น้อง ใบชะพูนี่นอกจากสรรพคุณ จะรักษามนต์สวัสดิ์ ลมพิษ ที่เกิดตามร่างกายได้แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง มันยังช่วยรักษาอาการปวดฟันครับพ่อแม่พี่น้องปวดฟันว่าติแค่ตำตำตำเอาเหล้าขาวใส่เอาน้ำใส่ครับพ่อแม่พี่น้อง พอประมาณแล้วก็เอามาอมครับแล้วก็บ้วนทิ้งแก้ปวดฟัน สำหรับคนที่เกี่ยวกับข้อเกี่ยวกับกระดูกก็เอาใบมันนี่ครับไปลนไฟ ลนไฟแล้วมาประคบตรงที่กระดูกร้าวกระดูกปวดนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้องมองเคล็ดขัดยอกนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้อง บางคนก็เอาไปแช่น้ำเศร้าเข่าแล้วก็อาบไปเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ มื้อนี้ผมถ่ายในบ้านเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องอาจจะมีเสียงมอเตอร์ไซค์อาจจะมีเสียงอย่างรบกวนครับพ่อแม่พี่น้องอ่าวิธีทำครับ
ถ้าจะให้ดีนะครับ
อืม
แกงอ้อยแกงอ่อมหอยขมครับ
<laughs> หมอเอ็มบอกหมอเอ็มบอกแกงอ่อมหอยขมสุดยอดครับพ่อแม่พี่น้อง
ไม่จะพูด
<coughs> แกงหอยขมก็สุดยอดอยู่แล้วครับพ่อแม่พี่น้องเอาไปกินกับลาบ สภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าผัก อิหยังก็อีเลิศบ่ อืมภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าผักอีเลิศครับพ่อแม่พี่น้อง
หยอดอ่อนซอยที่ขวดหนูก็ได้ครับ
ว้ายบ่รู้ออมหนูสุดยอดครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับข้อห้ามบ่มีเด้อครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับสมุนไพรชนิดนี้นะครับ เด็ดตัวนี้ตำก็บ่ต้องตำละเอียดปานใดดอกครับพ่อแม่พี่น้องตำแค่
แตก
ครับ บ่ต้องใส่เหล้าขาวก็ได้เด้อครับพ่อแม่พี่น้องคันไผมีเหล้าขาวซื้อเหล้าขาวมาครึ่งขวดแล้วก็เทใส่เลยครับพ่อแม่พี่น้องใส่ประมาณ สี่ห้า เป๊กครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับเหล้าขาวนะมันจะยุบเร็วครับ
คันซื้อมามื้อนี้ใส่แค่เป๊กเดียวที่เหลือให้กินเบิดแล้ว
<laughs> บอกเอ็มบอกใส่แค่เป๊กเดียวสีก็สิกินเบิดครับ อ้าวนี่ใส่ครกแล้วก็ตำครับพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้พอเฮาตำ บ่ต้องละเอียดหลายครับพ่อแม่พี่น้องเพราะมันเป็นน้ำเฮาก็เอาน้ำซาวเขาเนี่ยเทใส่กะละมังเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ข้าวเหนียวก็ได้ครับข้าวเจ้าก็ได้ครับขอให้เป็นน้ำเศร้าเขาโอเคมาจากนี่เฮาก็เทโคกเลยล้างโคกลงเลยครับพ่อแม่พี่น้องนั่นแหละแล้วก็เศร้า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 ตีน้ำให้มันเขียวเลยครับพ่อแม่พี่น้องนั่นแหละทางบงใบก็ยังไม่ต้องถิ่มเด้อครับพ่อแม่พี่น้องย่ามเอาลูกสาวลงคนที่เป็นมุ่นสวัสดิ์หรือคนที่เป็นลมพิษลงครับพ่อแม่พี่น้องก็จะได้ท่ารอบโตเลยครับพ่อแม่พี่น้องอ่ะหลังจากที่เฮาอันนี้แล้วเดี๋ยวเฮาก็ไปเอาเด็กหน่อยมาเลยครับพ่อแม่พี่น้อง
โสดอยากจะมาโปรโมทมีบ้างไหมคนโสดที่ทำให้หายโศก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 โสดโสดโสดไออยากจะมาโปรโมทมีบ้างไหมคนโสดที่ทำให้หายโศกไอต้องขอโทษหากทำให้เธอโกรธอย่าได้โกรธเลยนะไอเป็นบ่าวมาก็ดนเท่าย้อนเกิดดนไรคนเคียงคู่กายได้มาพบน้องหัวใจเกือบวายจึงแม่นงามหลายเป็นแฟนไอได้บ่น้อโสดเพราะตายโสดเพราะตายนะโสดเพราะตายโสดจนตายโสดจนตายนะโสดจนตายโสดเพราะตายโสดเพราะตายนะโสดเพราะตายโสดจนตายโสดจนตายนะโสดจนตายทั้งเฟซทั้งไลน์ขอไอายได้บ่ไออยากพบพ่อเป็นหมู่กับเจ้าหลายหลายสิแชทไป
เป็นยังไงครับพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งสูตรที่เฮ็ดแล้วแม่นบ่ครับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละสูตรนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องถ้ามีเหล้าขาวเจ็ดสิบดีกรีเจ็ดสิบสามดีกรีสี่สิบดีกรีหรือว่าสามสิบห้าดีกรีก็ได้ครับพ่อแม่พี่น้องเอามาเทผสมเลยครับพ่อแม่พี่น้องคันว่าไผบ่มีเงินซื้อก็ใส่น้ำซาวขาวแทนครับพ่อแม่พี่น้องได้ผลดีแห้งแต่คันผสมเหล้าขาวมันสิยุบเร็วกว่านี้ครับพ่อแม่พี่น้องคลิปก่อนพุ่นผมเคยลงของหน้าผมครับหน้าผมก็อายุประมาณสี่สิบกว่าปีแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเป็นทั่วตัวเลยครับพื้นแบบเป็นจำเป็นจำเป็นจำเลยขั้นแห้งครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้สูตรนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องสองชั่วโมงยุบท่านตาเห็นและของลูกสาวผมมือนี้ครับพ่อแม่พี่น้องคลิปก่อนก็ยุบท่านตาเห็นแต่มือนี้สิยุบเร็วปานใดเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตอาการกันว่าลูกสาวผมหายเลยหรือบ่หรือว่ามันเป็นอีกคือเก่าแต่สูตรนี้ผมมั่นใจแห้งครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าผมได้ลงคลิปไปสองคลิปแล้วครับพ่อแม่พี่น้องและผมก็ไปเฮ็ดกับลูกสาวผู้อื่นลูกชายผู้อื่นคนที่เป็นลมพิษอะว่าง่ายๆครับพ่อแม่พี่น้องมันยุบหมดครับพ่อแม่พี่น้องที่ผมมั่นใจเลยนะว่าหายแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับพ่อแม่พี่น้องอ่ะเดี๋ยวเฮาไป อัปเดตอาการมื้ออื่นเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าผมสิอัปเดตอาการให้เบิ่งว่าเออมันยุบปานใดหายปานใดมันหายจริงบ่ครับพ่อแม่พี่น้องรักบ่าวโอสนับสนุนบ่าวโออย่ากดข้ามโฆษณาในคลิปครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้ เอฟ ซี และแฟนคลับทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปของผมขอให้มีความสุขความเจริญทวนหนาเงินทองไหลมาเทมาคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้องถูกหวยรวยเบอร์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บสำหรับวันนี้บ่าวโออินดี้สวัสดีครับ